สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้มาอัปเดต ทุเรียน ต้นข้างบ่อ อายุ ห้าปีปลายๆครับ เคยงามเคยโทรมแล้วก็เคยโทรมแล้วก็มางาม ตอนนี้ก็ ไม่สวยเท่าไหร่ครับใบเล็กนะครับ ปีนี้ก็มีดอกครับ เขามีดอกมาสองปีแล้วครับ ปีละพวงสองพวงแล้วก็มีติดลูกนะครับ ปีนี้มาเยอะหน่อยครับ แต่ได้แค่สองกิ่ง นะ ได้สองกิ่ง ตัด ตัดตัดยอดไปนะครับ ยอดไม่สวยโทรมๆแห้งๆนะครับ กิ่งเล็กๆเลยตัดยอด มีสองกิ่ง ก็ยังดีครับขอให้ติดลูกครับขอสักสองลูกสามลูกก็ยังดีครับ ตอนนี้ยังไม่เคยกินลูกนะครับ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง แต่ขึ้นชื่อว่าทุเรียนบ้านเนินนี่อร่อยแท้แน่นอนครับ มีนี่กิ่งหนึ่งครับ หนึ่งกิ่งหนึ่งพวง มะเขือพวง เท่ามะเขือพวงนะครับ ให้น้ำทุกวันเหมือนกันครับ เพราะว่าลมแรงอากาศแรงมากนะครับ บ่อปลา ผักตบชวาสวยงามมาก เป็นดอกที่สวยจริงๆฮะ ชอบมากเลยฮะ มีปลาแรด ตัวละสี่กิโลอยู่ประมาณสองตัวครับ ปลาดุกปลาดุกหนึ่งตัว แล้วก็ปลาสลิด นิดๆหน่อยๆครับ ปลาแรดเคยมีเป็นสิบครับตายบ้างอะไรบ้าง เขามาขอบ้าง สวยงามบรรยากาศยามเช้า พนักงาน พนักงานเฝ้าสวน ต้นนี้ครับ ถ้าปีนี้ไม่มีดอกนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่สองติดต่อกันครับที่ไม่ได้ไม่มีดอกไม่ได้กินลูก เคยได้กินลูกอยู่สองปีติดครับ เนื้อสุดยอดครับ ปีแรกได้ห้าลูกปีที่สองได้ยี่สิบลูก ปีที่สามป๊อตปีที่สี่นี่ยังป๊อตอยู่ครับ นิ่งอยู่นะครับ ดูลมแรงสลัดกิ่งเยอะนะฮะ กลัวเป็นอะไรนะ ฟิวซาเรียมนะ ไม่น่าใช่ปวกปวกก็ขึ้นนะครับ ช่วง เดือนที่แล้วปลวกขึ้น ปลวกที่นี่ดุครับดุมาก เยอะ นิ่งเลยครับ เราแตก ปุ่มๆมาก็แหลมละ สงสัยปีนี้ฟาวอีกหนึ่งปีครับต้นนี้ ต้นนี้อร่อยครับ ออกดอกมาแล้วติดลูกง่ายด้วยนะครับ ขอให้มีดอกก็ติดลูกง่าย แต่มันไม่มีดอกให้เห็นนี่สิ กลุ่มเลย พาไปดูทุเรียนสาว มีดอกปีแรกครับสี่ปีกว่านิดๆ แดงอินโด ซื้อตามกระแส ในโซเชียลโปรโมทนะครับซื้อติดไว้หนึ่งต้น ตัวนี้หลายปีนะครับ เดิมทีก็ สูงขนาดนี้แล้วครับ แล้วก็เจอ หนอนกินลำต้น หายไปเลยครับนี่ขึ้นมาใหม่นะครับ หนอนกินเกือบถึงโคนนะ ช่วงนั้นเลยฮะ หนอนกินหักไปลำต้นทั้งลำต้นเลยแล้วก็ งอกขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ครับทุเรียนสาว ตอนนี้ไม่ได้คาดหวังเลยครับ มันมาครับ ให้ต้นก่อนๆ ต้นอายุเยอะแล้วนะครับ คาดหวังมากเลย ไม่มา ต้นนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับมาเฉย มีอยู่ กิ่งเดียวครับ ก็ยังโอเคครับ เราเพิ่งจะแตกใบอ่อนแล้วด้วยนะครับดู จะโอเคไหมเนี่ย แตกใบอ่อนแล้วนะครับ พืชเลย หมดหมดดำ หมดตะหน่อยมา กัดกิน ยิ่งมีน้อยอยู่ มีอยู่แค่นี้ ขอสักสองลูกอะ ได้ไหมกิ่งนี้ลูกหนึ่งกิ่งนี้สักลูกหนึ่ง ฝันครับฝันไว้ก่อน เผื่อฟุกครับ แตกยอดอ่อนแล้ว พวงมณีก็ ห้าปีนะครับ นิ่งสนิทอยู่นะครับ แตกแขนงแล้ว ปีนี้คงจะ ไม่ทันครับต้องรอปีหน้ามั้งครับ พยายามกักโศกอยู่นะครับ แต่กักไม่ทันแล้วปีนี้นะครับคงจะ ไม่มีดอกให้เห็นแล้วครับ นี่หมอนทองครับสี่ปีครับ ปลูกมาเป็นคู่แข่งต้นนี้ พวงมณี เพราะเดิมทีนี่พวงมณี ไม่ตายไม่โตครับก็เลยปลูกหมอนทองเป็นคู่แข่ง งามทั้งคู่แล้วพอนี้ ต้นนี้ปีที่แล้ว โทรมมากครับ เดินเชื้อรากิน เยอะเลยครับชะงักการเจริญเติบโต ยอดด้วนยอดกุด ยอดเป็นก้านธูป แล้วก็ตามกิ่งก็แตกเป็นลาชมพู ครบสูตรเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ พาจบนี้เลยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ